ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ มาต่อเรื่องสวิงอาร์มครับผม วันนี้ลงอีกประมาณสองร้อยชุดครับผมออเดอร์มาเลย ราคาส่งก็มี ราคาปลีกก็มีครับ สองพันห้าร้อย บาทครับผม นี่คือผลงานครับ สองพันห้าร้อย บาทต่ออาร์มเดิมก็ได้ ขยายช่องก็ได้ให้มันกว้างขึ้นก็ได้ครับอันนี้กว้างขึ้นครับ มีเดิมก็มี มีสไตล์ ทำให้กว้างขึ้นใส่ล้อสูตรใส่ยางใหญ่ก็ได้ครับผม ชุดหลังโซนิกก็ได้หรือจะเทหน้า หรือเดิมก็ได้ครับผมแล้วแต่คนจะใส่พี่นี่แหละบางคนถามมาคือใส่รุ่นไหนดุมแบบไหนมันแล้วแต่คนใส่ครับเรื่องทำมาตรฐานผมก็ทำให้ได้อยู่ครับผม อันนี้ช่างครับสั่งพิเศษทำสีก็ได้แต่ว่าไม่อยากจะทำเท่าไหร่เพราะว่ากลัวไม่ถูกใจ เดี๋ยวจะติว่าอ่าสีแตกสีไม่สวยโน่นนี่นั่นครับผม ถ้าอยากได้ก็จัดให้ครับผม
แล้วก็ทำไม
สวิงอาร์ม สั่งมาได้เลยครับจะขายส่งขายปลีกก็ได้ครับผมเยอะครับผม ล้อสูตรครับผม ล้อสูตรล้อเข็น น้ำก็มีครับผม วันนี้ก็ส่งประมาณสี่ห้าชุดครับ
เรากินหญ้าได้ไหม
อันนี้โช้ค ที แซด เปลี่ยนแกนใหม่ เปลี่ยนซีลใหม่ครับผม แผงคอครับ แผงคอ กึ่งมาเรียบร้อยครับผมรอส่งแล้วก็รอประกอบครับ ส่วนเรื่องของโช้คหน้า เค อาร์ ที่ใส่เวทีห้าก็จะมี จาน แอล เอส ก็มีครับผมสั่งมาไว้เยอะครับเนี่ยของใหม่ส่วนมากจะหาไม่ได้ไม่ค่อยมีของครับ ครับมี ข้อต่อโช้ค ข้อต่อโช้ค ที แซด อาร์ เอ็น เอส อาร์ เจ อาร์ มีครับผม แล้วก็สตองดันโซ่ สตองป้อนโซ่ครับผมมีทุกสี เดี๋ยวจะออกแบบอีกรุ่นหนึ่งคือมีสตองให้เรียบร้อยครับผมก็เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ส่วนรถอะไรก็ สั่งมาได้เลยครับเดี๋ยวถอดให้เหมือนเดิมครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามครับผม